สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็ กำลังจะล่า เป็น superfan สุกี้ตี๋น้อยนะครับมาที่สาขาที่สิบแล้วนะครับตอนนี้อยู่ที่ เดอะไนท์ติวานนท์นะครับก็มาครั้งแรกครับไม่เคยมาเหมือนกัน เป็นตลาดใหญ่ๆเลยหมุนให้ดู นี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ เพิ่งเคยมาเหมือนกันครับก็ใหญ่พอสมควรนี่สุกี้ตี๋น้อยอยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ข้างบน เดี๋ยวแพนไปให้ดูก่อน เดินไปให้เห็นก่อนตอนนี้ก็เหมือนว่ามีคนรอ ข้างหน้าด้วยนะรอคิวข้างหน้าด้วย ถ้างั้นเราไปเอาคิวก่อนดีกว่านะครับถ้าสมมุติว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้คิวนะครับรอคิวเงี้ยเราก็จะไปเดินก่อนครับแต่ว่าถ้าได้คิวก็เดี๋ยวจะเข้าไปกินเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับ ถึงข้างหน้าละ นี่สุกี้ตี๋น้อย โอเคขอตัวก่อนนะครับ ทุกคนไป รับบัตรคิวแล้วครับเรียบร้อยครับตอนนี้มีคนรอเยอะมากๆครับไม่เคยคิดว่า เอ่อ จะเยอะขนาดนี้ครับตอนนี้เวลาประมาณบ่ายสองนะครับก็ มารับคิวนะครับ <laughs> ตอนนี้เหลืออีกสี่สิบห้าคิวนะครับเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยคนที่รอคิว รอกันเยอะมาก โอ้แสดงว่า สาขานี้นี่คนเยอะจริงๆครับ เดี๋ยว <laughs> สี่สิบห้าคิวเลยคิดว่า เอ่อที่นั่งก็มีดูเหมือนจะไม่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อน มันก็ยังมีว่างอยู่นะตอนเมื่อกี้ที่ขับรถมาเขาก็ว่างอยู่นะ ก็เลยไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเอ่อที่เขายังไม่เรียกคิวอ่ะเนี่ยก็มีที่นั่งว่างอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเอ่ออุปกรณ์ไม่พอหรือเปล่านะครับ ก็เลยไม่ได้เรียกที่นั่ง เรียกคิวข้างหน้าครับสี่สิบห้าคิวก็ไม่เป็นไรครับ มาเดินดูก่อน เดินดูรอบๆอ๋อ ไปละ สั่นละสุดละ โอเค นี่เดี๋ยวจะให้ดู อืมอันนี้ด้านข้างนะครับ ข้างนอกคือเห็นว่า <laughs> ว่ารออยู่นะครับแต่เนี่ย เห็นไหมจริงมันมีที่ว่างอยู่นะ จริง ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับที่เราได้เดินเล่นครับ โหคนรอเยอะมากไม่เคยคิดว่า จะต้องมารอคนเยอะขนาดนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกัน สวัสดีครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นสาขาที่สิบแล้วนะครับผมกับการ ร่วมมาเป็นเอ่อ superfan ของสุกี้ตี๋น้อยครับสาขาที่สิบอยู่ที่เอ่อสาขา เดอะไนน์ติวานนท์นะครับผมเดอะไนน์เดอะไนน์ติวานนท์นะครับก็วันนี้ก็มากินคนเดียวนะครับแล้วก็ได้โต๊ะที่นั่งเหมือนแบบว่านั่งหกคนอีกแล้วนะครับก็รู้สึกโอเคเนาะอบอุ่นดีมากๆเลย <laughs> แล้วก็เอ่อเพิ่งมาครั้งแรกนะครับรู้สึกว่าสาขานี้คนค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่ก็ใช้เวลาในการจัดการคนที่เข้ามาได้ได้ค่อนข้างดีครับเพราะว่า ใช้เวลารอประมาณไม่ถึงเดี๋ยวนะทั้งหมดมันสี่สิบห้าคิวนะครับที่ผมรออยู่ก็ ไม่ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับก็สามารถที่จะได้เข้ามานั่งกินแล้วนะครับผมก็สำหรับ วันนี้ก็มานั่งคนเดียวเหมือนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนแล้วกันนะครับผมแล้ว
ครับก็สำหรับการมาทานสุกี้ตี๋น้อยที่สาขานี้นะครับ สาขาเดอะไนน์ติวานนท์นะครับ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้กิน snack นะครับผมนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีชีสเนี่ยเห็นไหมผมเอา snack แล้วก็ชีสมาเพิ่มนะครับ บอกเลยว่าฟินสุดๆเลยครับสำหรับสายชีส